ตรงนี้คือริมหนองสะขวางนะคะ ที่อยู่หลังบ้านของคุณยายและกัปตันนะคะ เนี่ยค่ะมองขึ้นไปข้างบน ก็จะเป็น สวนเล็กๆที่นี่มีต้นชะโนดด้วยค่ะเห็นต้นชะโนดไหมคะเนี่ย นี่คือต้นชะโนดนะคะเนี่ยค่ะกำลังโต ต้นชะโนดนะคะเนี่ย มาจากวังปู่ค่ะที่บ้านดุง แล้วนี่ก็พาหมามานั่งริมหนองค่ะ เนี่ยวันนี้พากัปตันมาฝึกว่ายน้ำนะคะ ฝึกเก็บบอลค่ะ วันนี้ก็ลงไปได้สักประมาณ3 เมตรนะคะตอนนี้เขาพักเหนื่อย กัปตันพักเหนื่อยริมหนองค่ะกับพี่ๆไม่ชอบลงน้ำหรอกแต่ละตัวไม่ชอบลง แต่อย่างกัปตันนี่ก็จะชอบว่ายน้ำอยู่แล้ว ตันมาลูกมา กัปตันมา คอยลูกบอลเข้าฝั่งนะคะตอนนี้ลมไม่มาเลยลูกบอลยังลอยอยู่กลางน้ำลูกบอลที่กัปตัน เอามาด้วยอ่ะเราติดตัวมาด้วยนะคะเนี่ยมาจากเชียงใหม่ อีกสักพักเดี๋ยวเขาก็ลอยเข้ามาในฝั่งนะคะ ตอนนี้ก็คือช่วงเย็น เนี่ย นะคะช่วงเย็น นี่คุณยายตัดหญ้าเฉพาะ ลานที่เป็นพื้นที่ของคุณยายนะคะ ประมาณตรงนี้ น่านั่งค่ะช่วงเย็นทุกวันนี้จะมีลมอ่อนๆเห็นไหมคะ เห็นคลื่นของน้ำไหมนี่คือมีลมพัดอ่อนๆมาเรื่อยๆแล้วสักวันคุณยายก็จะมาเลี้ยงอาหาร หมาที่ตรงนี้ค่ะเปลี่ยนบรรยากาศมั่งมากินข้าวริมหนองกัน ลมมาแรงนิดนึงนะคะดูจากคลื่นเดี๋ยวลูกบอลก็เข้ามาแล้วค่ะ ลูกบอลของน้องตันนะคะวันนี้เก็บบอลจนเหนื่อยแล้วค่ะ งามลงไปเก็บบอลให้น้องหน่อยลูกงามเอ้ยไปเก็บบอลสิลูกปะ